ถือ
ถือเลยลูกถือเลย
ถือดิไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไร
แล้วมาถือเลยกินแล้ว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 เร็วเร็ว
เร็ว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 
ไม่ต้องเอามาให้หนูหรอก
เห็นบ้างเห็นบ้างมาถือเร็ว
เอามาให้หนู
กลัวแล้วเนี่ย
มาถือสิลูกจะได้ถ่ายรูปตกปลา
เอาถือ
ไม่
ถือแค่ถือเนี่ย
ถือเองถือเองถือเองไม่จับหรอกไม่กัดหรอก
ไม่เป็นไร นี่ ถือนี่ถือ เอาได้แล้วได้แล้วอีกอะ ถือดิถือดิ
ถือเลยลูก
น้าก็จับให้หนูนะ
ถือนะใช่จ้ะ
เอาจับจับจับอย่างนี้ดิจับเอาไม่เป็นไร
ติดแล้วติดต้นไม้แล้ว
ยกขึ้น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 
ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย ดึงขึ้นเลย
ดึงขึ้นเนี่ยดึงขึ้น
ดึงขึ้นเลยลูก
ดึงขึ้นไงเนี่ยปลามติดแล้วเนี่ย เอาแล้ว
ถือโชว์หน่อยถือโชว์หน่อยลูกถือโชว์หน่อย
ถืออย่างนี้มัน
ถือโชว์หน่อย
โอ้ยไม่เอา
กลัว
โอ้ไม่ถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปเลยถ่ายรูป
ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะ
มันไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
ไม่กัดหรอกลูกมันไม่กัดหรอกลูกมันไม่กัดหรอกลูก
เออน้าถือไปดีไม่กลัว
กลัวอะไรเลยไม่น่ากลัวหรอก
มันกลัวมันจะดิ้นอยู่น่ะ
มันเข้าไปแล้ว